โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JulienZin นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ARK Survival Evolved กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ ผมมีแพลนว่าผมจะทำการจับตัวที่มันอยู่ในป่าเรดวูดนะคาดการณ์ว่าน่าจะได้หมีนะหรือไม่ก็ทาราโคริโออะไรประมาณนี้นะเอาล่ะวันนี้อยู่กับเจ้า Enforcer นะซึ่ง มันมาส่งเราอะเดินทางกันมาตั้งแต่จากบ้านนะขอขอบใจเจ้ามากเลยนะEnforcer เอาแหละกลับเข้ามาอยู่ในโปเกบอลวันนี้เราจะมาผจญภัยกันโดยที่ไม่ใช้สัตว์อะไรทั้งสิ้นนะเอาแหละเรามี ปืนอันนี้แล้วก็มันชื่อปืนอะไร ไม่รู้จะไม่ได้แล้วก็ semi เอ้ยไม่ใช่ semi ดิมันชื่อปืนลูกซอง shotgun ใช่เอาแหละดูจากข้างล่างแล้วนะ กูจะรอดไหมเนี่ยฮะให้ทายเถอะ ดูสิ มีคาโน่เต็มไปหมดแล้วก็ดีโลที่พอว่า แต่มันจะมามีอะไรแรงไปกว่าปืนอันนี้อะ ฮะไม่มี เอาล่ะเริ่มเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยกูมาเปิดคลิปบนนี้กูจะลงไงก่อนฮัลโหลให้ตายเถอะกูว่าน่าจะต้องอ้อมตรงนั้นนะโอเค โอ้ยแล้วก็มีโดมขวางอยู่โอเคขออนุญาตอ้อมไปเลยแล้วกัน โอ้โหหน้าผานี่ว่า ลงได้ไหมเนี่ยก่อน เอ้ยโหยไม่น่าจะได้ว่ะเอาน้องเอ็น ต้องช่วยละ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเลย ปึ๊บอ่ะ ชวิง โอเค GG เราจะเริ่มเดินทางกันตรงนี้เลยแล้วกันนะให้ตาเถอะเราจะมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศในเกาะอาร์คนะว่าจะอันตรายแค่ไหนในป่าเรดวูดเป็นป่าที่อันตรายแหละแต่ว่าจะสักแค่ไหนกันเชียวดูกันโอ้ตรงนี้มี ดีโลแล้ววิ่งไล่จับอยู่กับลิงอ่ะให้ตายเถอะเป็นไง เดี๋ยว <laughs> มึงเปลี่ยนเป้าหมายเร็วจังปึ๊บอ่ะเข้าไปที่หน้าแตกเฮ้ยข้างหลังไหม ซ่าเหรอซ่าเหรอซ่าเหรอ ไม่ใช่เป๊ปซี่จะซ่าได้ยังไงก่อน โอ้ให้ตายเถอะดีโลมันกรกรวกอ่ะอย่าไปเปลืองลูกกระสุนกับมันเลย โอ้ตอนนั้นมี raptor ให้ตายเถอะจะทำอะไร bro โอ้ยยกตี้เลย <laughs> ตายยกตี้เลยอ่ะกะจะช่วยพาราซอนนะเดี๋ยวผมได้ปืนนี้มานะยังไม่ได้ลอง damage ของมันเลยอ่ะแรงบอกวะ ตัวทดลองไหม โอ้ยเดี๋ยวมันมีดีโลตรงนี้ไม่ใช่หรอ ไล่กัดตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ดอกละ500แรงนะ โอ้ยยิงโคตรรัวสะอาด โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆแบบว่าโดน700เลยอ่ะดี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  ตายยกแก๊งเลยแล้วกันเอาแหละไปกันต่อ บอกกันไตบอกกันไตดีโล อุ้ย ยิงอะไรกูเนี่ย เอาล่ะเราต้องข้ามแม่น้ำอันนี้นะข้างหน้ามีคาโนทรัส โอ้โห อยู่ทุกทางเลยไหมเนี่ยก่อนฮะ เอาละขออนุญาตเลย ว่ายเลยแล้วกัน ผมว่าจะไม่มี ปิรันย่านะ <laughs> พูดจะไม่ทันขาดคำเลยมันมาแล้ว มาเกยตื้นแน่ จามหัวมันไปตัก มันใช้ได้ไหมในน้ำโอ้โหปืนยิงในน้ำไม่ได้ ปืนเนี้ย โอเค มันจะยิงไม่ได้สักอันเลย เพราะอะไร ไปเลยแล้วกัน โอเค นั่นมันคาโน่นี่ หายตัวเอาแหละทาราโคริโอนั่นนะมันจะอยู่ เกาะตามต้นไม้อะนะก็ต้องระวังให้ดี ไอ้โกมัสแลก ไอ้เจ้าตัวชอบขโมยของตายไปซะ เราต้องสังเกตต้นไม้ดีๆนะถ้าเรา อยากจะหามันชอบเกาะอยู่ตามต้นไม้ ดีไม่ดีมันอาจจะลงมางาบเราคาโน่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  หายตัวอีกทีนึง เอ้าวับ เฮ้ย ไอ้ตุน เฮ้ย ตุน ตุน เลเวล300ทำไมกูยิงไม่โดนวะ โอ้ตรงนั้นมีต้นไม้โครนด้วยน่าจะมีสัตว์ใหญ่อะนะคาดว่าจะเป็นพาราเซอร์ด้วย ในป่าแห่งนี้ อ๋อเป็นดิโพโดคัสนะเห็นหางมันว่าป๊อป เอาแหละไม่ใช่เป้าหมายของเรานะ ต้องทาราโคดิโอสิมีไหมเนี่ยไอ้ตายสิมันเป็นป่าที่ สวยงามนะผมว่า ไอ้ตายแต่เต็มไปด้วยดิโพโดคัสต่างๆอ่ะ แต่เจ้าเสือปีนต้นไม้นั้นไม่เจอเลยนะ ตอนกูขับนกนี่แบบว่าเจอจังตะปบกูล่วงเลยนะ เฮ้ยตุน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  เฮ้ย กาลิมึงอย่าไปอยู่นะเฮ้ย โอ้ยตายเถอะหนองน้ำนี้สวยนะเฮ้ยกูเอาของกินมาปะเนี่ย นั่นไงข้าลืมเอาของกินมา โอ้ยนี่ไงเราเจอหมีว่ะเจ้าหมีหรือว่าเราจะจับหมีกันดีเลยเดี๋ยวดูเลเวลก่อนเลย เดี๋ยวหิวมาก กินก่อน โอ้ยหมีตัวนี้น่าจะอ่อนแน่เลยมันสู้ตุ่นไม่ได้อ่ะ โอ้ตายไปแล้ว โอ้โหมดแมลงเจ้ามันมาเยอะจังอ่ะ โอ้ตรงนี้มีโบราณสถานด้วยอ่ะให้ตายเถอะ โอ้ยเจ้ากวางเขาของเจ้าน่าสวยงามชะมัดเลย โอ้ย ไม่ได้การแล้วกูหล่น เอ้าชิบหายแล้วกูไปไงต่อ เอ้ย โอเคได้อยู่ กูต้องจัดการไอ้เจ้ามดก่อนไปไหนละ หมดไหม โอเค ถ้าเจ้าไม่ซ่าข้านะเจ้าก็จะมีชีวิตต่อไปอ่ะ เจ้ามันกรวกเอง โอเคโบราณสถานตรงนี้ มันก็ต้องมี Explorer Note แล้วไหมถ้ามัน เยอะขนาดนี้อ่ะโบราณสถานที่ใหญ่ขนาดนี้ ให้ตายเถอะหาเจอไหมเนี่ย ขออนุญาตสำรวจนิดนึง จะมีชั้นบนด้วยนะโอ้ให้ตายเถอะเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะโอเคตอนนี้มีบันไดขึ้นมาน่ะ ว้าวสวยชะมัดเลย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมีหลุมพรางด้วยนะ ใครมาเดินก็ระวังระวังนิดนึง โอเคมี Explorer Note จริงๆด้วยอ่ะแต่ว่าเป็น
Having readily available subjects has helped my experiments tremendously.
มันจะเป็นยาอะไรสักอย่างอ่ะนะ
I imagine that I could reverse the effects of the Calgon create a concoction to aid survival in extreme heat as well.
ตรง นี้ก็เหมือนจะไม่มีแล้ว โอ้โหมดแมลงอีกแล้ว โดนไล่ว่ะไปดี กว่า เลิกกันตรงนี้เจอกัน อุ้ย โอ้กินหญ้านี่เอง ตกใจไปหมดตอนเนี้ยต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะเพื่อที่ จะได้ไม่ตกเป็นเป้าโอ้ตรงนี้มีงูน่ะ โอ้ยตรงนี้มีหน้าผาลงได้ปะอุ้ยโอ้ขี้ตัวเอง วีโลข้าไม่มีเวลามายุ่งกับเจ้าหรอกนะไปแล้วเจอกันเราต้องเล็งไม้ เล็งต้นไม้ให้ดีๆนะมันจะเกาะอยู่ตามต้นไม้อะ ผึ้งเต็มไปหมดเลย ฮะ ตัวอะไรอะเหมือน Terror Bird เลย จริงด้วย เจอกัน โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว เราจะมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ นั่นไงเราเจอแล้วหนึ่งตัวเห็นปะ มันเกาะต้นไม้อยู่น่ะ เลเวลเท่าไหร่กัน50เองเหรอวะ กูวักจังเลย เอานี่ไปกินหน่อยไหม ลูกโม่เนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว 100% มันจะมาทางไหน ถอยหลัง ถอยหลัง เราชนฝาแล้วไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไอบาโคลิโออย่างนั้นเหรอเจ้าอยู่ไหนอ่ะ ข้าหาเจ้าไม่เจอถึงจะเจอไปแล้วแต่ว่า มีคาโน่อยู่ข้างหน้าวะ ไม่มีทางเลือกว่ะ อุ้ยไม่โดนเหรอ โดนดิ ตาย โกมาแซก ไม่โดน เรียบร้อยเอาไปหนึ่งดอก หายไปแล้ว ต้องโผล่ออกมาสักที่หนึ่ง เฮ้ย อย่านะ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 อย่าขโมยฉัน ได้ไปหมด ตายไปซะไม่โดนเหรอ เออ แตกไปซะ โอ้ยตอนนี้มีน้ำผึ้งด้วย เฮ้ยมันขโมยไปแล้ว ไอ้ขี้ขโมย คอม เอาละถ้าเราเป็นมิตรกับมันนะมันก็จะไม่ทำอะไรเราก็แย่แล้ว ยังไง ไอ้คอมบ้าแตกไปซะ เอาล่ะตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะ มันน่าจะมีสิ เอ้ย อะไรของเจ้าอ่ะ เจ้าคือใคร มึงคือใครก่อน ไมโครแรปเตอร์อย่างนั้นเหรอ ว้าวตรงนั้นมีบ้านของคนด้วยอ่ะ ไอ้มดแมลงมาอีกแล้ว เอาละเจอกันเฮ้ยเสียงตัวอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ยมันโดนหมีตบตายเลยหมีตี้นี้มันเอาทีเร็กลงว่ะ จะได้หมีเลยปะเอาหมีปะ40กับ93ไม่ผ่านว่ะยังไม่ผ่านว่ะเอาละวันนี้เราจะมาจับ2ตัวนี้แหละต้องได้สักตัวแหละ โอเค ทาราโคลิโอเราจะไปฝั่งไหนดีเราจะไม่ขึ้นเขานั้นเด็ดขาดเพราะขึ้นไปเราจะเจออะไรแบบโล้นๆเราจะไม่เจออะไรเลย เราต้องตัดสินใจแล้วไปทางนี้ทางนี้โอเคทางนี้แล้วกัน กำลังกินเนื้อเลย โอเค ตายไปซะ ข้างล่างนี้หมีชอบเกิดเหมือนกันนะ ริมแม่น้ำอะไรประมาณนี้ มีไหม ชอบเกิดนะแต่ไม่มีสักตัว เฮ้ยนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอยู่ ซูมเข้าไป เลเวล40แล้วนะ
Nope.
โอ้ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่มันน้อยอ่ะมันจะ spawn ไหมเนี่ย มีแต่รังผึ้งน่ะเห็นไหม เฮ้ยฉันหิวน้ำแล้วอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยว ลงแวะกินน้ำนี่นะหรือว่าจะจับเมกาเทเลียมใช่ไหมเมกาเทเลียมได้ไหม เมกาโลซิรอสรอสนี่หว่าเมกาโลซอรัสงั้นเหรอก็น่าสนใจโอเค ข้าจะจดไว้ใน list แล้วกันการมีกวางเป็นยานพาหนะก็ไม่น่าจะเลวนะ น่าสนใจน่าสนใจ ไม่ตายเถอะต้นไม้ใหญ่มันเยอะขนาดนี้มันจะไม่มีสักตัวเลยเหรอ เราอาจจะต้องเบนเข็มไปทางหมีแล้วอะพูดถึงก็เจอเลย26งั้นเหรอ เฮ้ยข้างล่างมี2ตัวนี่เมื่อกี้เห็นตัวเดียวเอง40กับ26โอเคพอๆกันเลย เอาล่ะขออนุญาตเผชิญหน้าหน่อยไหม เรียกว่าเผชิญหน้าได้ป่ะอยู่ข้างบนเนี่ย คุณไม่โดนเหรอ ตาย ตัวหนึ่งอ่ะอยู่ในนั้นแหละ เฮ้ยขึ้นมาได้เหรอ โอเคไม่ถึงตัว ให้ตายเถอะมีอีกไหมไม่น่าจะมีละ ลงทางนี้เลยไม่น่าจะใช่ทางออกที่ดีวะ โอเคทางลงเจอละ หุยหุย เธอระเบิด เธอระเบิดแตกตาย ไปโกมาชาแตกอีกแล้วกูยุ่งกับมึงอย่ามายุ่งกับกูโอ้ตอนนี้มีโบราณสถานอ่ะ อ๋อมี Explorer ที่เปิดไปแล้วอ่ะ โอเคตรงนี้มีหมีอีกหนึ่งตัว ขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้290กว่าๆเลย เฮ้ยดีดีดีโอ้ยตรงนั้นอีกตัวนึง ตัวนั้นอยู่ที่50กว่า โอเคงั้นเอาตัวนี้แหละ เอาอะไรวันนี้จับหมีแล้วกันหุ้ย ไม่นะ เฮ้ย กลับมานี่ไอ้เบรียกจะไปไหน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำกวางอุ้ยไปโดนหมี ชิบหายแล้วหมีตัวเราที่เราจะจับไปเนี่ยก่อน ขอโทษนะหมีใช่เลยมันตะปบกูตายแน่ทีเดียวเฮ้ยต้อง200ใช้แท็กติกไอ้หนึ่งหลบ ตึ๊บตึ๊บ เขาจะกันละ สาอะไรวะเนี่ย เอาแหละอยู่ข้างบนนี้มันน่าจะยิงไม่โดนเรานะ ว่าไงล่ะเจ้าไม่มีสติปัญญาใช่ไหมล่ะเหมือนยูไทรันนัสนะ ว่าไง เจ้าก็ต้อง โดนจับแบบ ง่ายดายอะนะ ยอมสยบแก่ข้าซะเถอะเจ้าไม่มีทางรอดหรอกเอ้าหนีแล้วอะไรอ่ะ โว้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  ตามไปตามไปตามไปหนีจริงหนีจริงหนีจริง จึ๊กเข้าไป อย่าหนีเข้าป่าสิ เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วมันหนีหลอก หนีหลอกจริงหนีหลอกจริง ตามมาอีกปะ มึงไม่รีโหลดอะไรเบรียก มันจะมืดแล้วด้วยอ่ะชิบหายแล้ว แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว เราต้องหาเนินเล่น ตัวนี้น่าสนใจมาแล้วมันตามมาติดๆมันตามมาติดๆ เอ้าหนีแล้วจะหนีจริงหรือจะหนีหลอกเนี่ย โอ้ยมันโดนจังๆจ่าๆเลยนะ ตูดเข้าไป ให้ตายเถอะมันจะมืดแล้วด้วย สลบทีเหอะขอร้อง เฮ้ยชิบหายแล้วแตกแตกกูตายแน่ เอ้าขโมยอะไรกูไปอีกแล้ว แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย มาผจญเยอะจัด เอาล่ะขออนุญาตตั้งหลักเฮ้ยแล้ววาร์ปมาอะไรตรงนี้โกนนะ กูจะตาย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  แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วเอาล่ะมันจะมืดแล้วอ่ะขออนุญาตเปิดกล้องด้วย โกงนิดนึงแล้วกัน กินเลยกินเลยหิวหิวหิวเดี๋ยวโคตรมืดจัดเลยอ่ะ โดนเถอะ อีกนิดเดียวมันจะสลบละเอาละตามฝีเท้ามันไป เจาะเข้าไปที่ตูด ตายแน่ตายแน่ตายแน่ สลบเอ้ยอย่าตายนะไม่ได้ไม่ได้อย่าตายอย่าตาย โอเค ให้ตายเถอะเอาละถึงตาเจ้าแล้วคุณเอนฟอร์ส <laughs> ทูดอนทูดอน หนีก่อนเลยเจอกันเอนฟอร์เซอร์ช่วยข้าด้วยขอรักเจ้าหน่อย โอเค เจ้านี้มันห้าวจริงๆเลยนะฮัลโหล ซ่าเหรอ เอาเลยเดี๋ยวเรากลับไปตรงเจ้าหมูนั่นดีกว่านะ ไอ้เจ้าหมูอะไรล่ะเจ้าหมี กูเริ่มสับสนละหมูกับหมีอ่ะ เราจะไปเฝ้ายามมันกัน มันอยู่ตรงไหนก่อนตอนเนี้ย เอาล่ะเนื่องจากผมหามันไม่เจอจริงๆป่ะ <laughs> ขออนุญาตเลยแล้วกันนะต้องกลับไปเปลี่ยนเป็นเจ้านกอ่ะมันหายากมากใช้ Enforcer ในการหาถ้านกหาไม่เจอก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะนะ ตรงนี้มีแก๊งเทอร์เบิร์ดนะดูว่ามันโดนกินไปแล้ววะ เปล่าก่อนเนี่ย เฮ้ยทาราโคริโอตรงนี้ เฮ้ยตรงนั้นปะน่ะใช่ปะ โอเคอยู่ตรงนี้นี่เองให้ตายเถอะอยู่ข้างล่างทาราโคริโอเลยอ่ะ ตอนแรกผมว่ามันน่าจะอยู่พอสมควรแล้วนะ เราควรจะเอาเนื้อน่องให้มันกินก่อน แต่เราไม่มีเนื้อน่องว่ะ โอเคเดี๋ยวไปหาเนื้อน่องให้มันกินแป๊บนึงเอาล่ะ เจ้าน่าจะ มาเป็นพวกของข้าได้แล้วนะ เอาละ ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เจ้าเดียแบ ได้เลยปะเนี่ยก่อน โอเคกินเรื่อยๆโอเคขึ้นแบบต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะได้เลยสูงมากเอาแหละเจ้าเดียแบโอเค ตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยอะนะเอาแหละ เก็บเลยเจ้าอาเจนขอบใจเจ้ามากเลยถ้าไม่ได้เจ้าก็คงจะแย่นะการหาเจ้าหมีตัวนี้ ให้ตายเถอะมันแอบมิดจริงๆแอบเนียนมาก เนียนแบบสุดๆเนียนแบบหยุดไม่อยู่ เอาแหละใส่อานของมันเข้าไปอานมันคราฟง่ายนะ สามารถคราฟในตัวได้เลยอ่ะ โอเคแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้าหมีโอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วกัน เอาล่ะเดี๋ยวดูหน้าตาของมันก่อน โคตรเท่สุดว่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันกันก่อนเลยดีกว่านะกับเจ้าหมีตัวนี้คลิกซ้ายเป็นการ เป็นการกัดธรรมดาทั่วไปนะให้ตายเถอะแล้วคลิกขวา อ๋อคลิกขวาเป็นการใช้อุ้มมือ C โอ้ยซีเป็นการคำรามอะนะ โอ้สามารถคำรามได้เรื่อยๆนะโอเคมีประมาณ3 skill นี้แหละมั้ง ประมาณนั้นนะโอเคแล้วข้างหน้านี้เป็นหมีเพื่อนเราเดี๋ยวดูเลเวลก่อน200อ๋อตัวนี้ที่เราเจอไง สู้ได้ปะ damage นิดนึง สู้เลยโอ้ยโบกมือน่ารัก นี่ตายเถอะเรา up level น่ารักมาก ตีเลยอ่ะโหแล้วแบตอยู่ที่400เปิดไปโอ้โหแล้วเพื่อนอยู่ที่โอ้ย200ทำไมเจ้ายิ่งตียิ่งแรงล่ะ เอาลดลงมาแล้วอะไรวะ งงคลิกขวาไปตบเข้าไปโอ้โหตบคลิกขวาอยู่ที่600ตายเถอะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาแหละคลิกขวามันจะดีกว่าแล้วข้างหน้าเป็นสไปโนซอร์ว่ะ เดิมๆเลยสู้ได้เปล่าก่อนไม่รู้โอ้ยถ้ายิ่ง ถ้ากดวิ่งอย่างต่อเนื่องมันจะวิ่งเร็วจุดสุด ให้ตายเถอะโคตรเอาโคตรเอา ยูเทิร์นโอ้ยยูเทิร์นก็เร็วกับหัวดีมาก ต้องใช้ระยะนิดนึงเอาแหละเจ้าสไปโนตรงนี้ ตบเลย หุยหุยหุยให้ตายเถอะอยู่ในน้ำตบไม่ได้อยู่ในน้ำเราเสียเปรียบ อย่านะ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  โอเคขึ้นมาขึ้นมาข้างบน ตามดิตามดิ อ้าว เอามันคือตัวนั้นเหรอ เจ้ากากเกลื่อนจัง ไล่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 เลยวิ่งทันข้าไหมล่ะถ้าเจ้าอยู่บนบกอ่ะโอ้โหวิ่งเร็วว่ะ วิ่งเร็วเอาติดต้นไม้งามงามโอ้สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วย ให้ตายสิเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์เบอร์รี่ไฟเบอร์ได้หมด ดีว่ะดีว่ะ ฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้อะนะแต่ฟาร์มไม้ไม่ได้เดี๋ยวที่ขวาได้ไหม โอ้โหตบไปให้เบโกมาสแต็ก แตกไปเลย มันเอาของกูไปแล้วอ่ะคืนมายังอ่ะโอ้คืนมาละ เอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยเฮ้ยมาจากไหนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ตบ ขวาละขวาตายซ้ายสลบ ด่าหน้ากันเข้ามาโอ้ยเทอร์เบิร์ตตัวนี้มันถึกเกินไปโอเค ไม่ขนามือพี่หรอกนะเอาละตรงนั้นเป็นพาราเซอร์สักหน่อยไหมพาราเซอร์ ขอไปดมตูดมาสักนิดนึงแล้วกัน งำโอ้โหคลิกซ้ายอยู่ที่ 1,700แล้วคลิกขวาอยู่ที่ 2,200ร้องปะล่ะตบร้องอะหมีมันตบแรงจัดเลย เอาละตรงนั้นน่ะมันจะมีตัวโหด spawn เยอะอยู่นะเดี๋ยว ไปดูนิดนึงโดนไอตัวนั้นตีเลือดก็อาบไปแล้วอ่ะแสดงว่าเจ้ากลัวมากเลยเนี่ย เอาละข้าจะแก้แค้นให้แล้วกันเจ้าทีเร็ก โอ้ยไมโครแรปเตอร์จะจัดการข้าหรอไม่ได้หรอกนะ ม้ามันชื่ออะไร มันเป็นญาติกับ ไทรเซราทอปไปละนั่นแหละ เอาล่ะเปิดไปที่บอนโตรซอรัสตบมาปิวอยู่นะกูเนี่ยคลิกขวาเขาให้ งามโหยตัวนี้มันถึกจริงถึกจังถึกทั้งวันเลยเนี่ยเดี๋ยว damage กูโดนลดทอนอีกแล้วงงอีกแล้วกู เอ้ยหนีละหนีละใกล้ละใกล้ละใกล้สู่ขิดละ ขิดแน่ขิดแน่นอน 100% หนีดิ ดู ตายไปซะ370แล้วตัวนี้ลอยข้าอยู่นานนะข้าเปิดโอกาสได้เจ้าตีอ่ะนะ ตาย แล้วดิโพโดคัสตรงนี้ ตัวที่สุ กำลังจะบอกว่ามันเป็นตัวที่ถึกที่สุดเลยนะแต่ว่ามันโดนตบทีเดียวตาย ขอโทษครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอ้ยตัวนี้มีอะไรอ่ะ เราสามารถทำอะไรกับมันได้ไหม มดแมลงมันตามมาละ งาม โอเคตาย มันจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลยอ่ะโอเคไปเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ภูเขานู้นเลยดีกว่ามันน่าจะมีตัวโหดๆแล้วตรงนี้มีอโลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแวะอโลก่อนแวะอโลก่อน แล้วแก๊งของเจ้าไปไหนล่ะฮะอโล มีปะมีแก๊งปะ โอ้ไม่มีแก๊งก็เลยกลัวยังไงล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปภูเขาดีกว่านะลูกนั้นน่าจะมีตัวทีเด็ดอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลยเจอกัน เอาล่ะเดินมาสักพักก็ถึงตีนเขาที่ต้อนรับเราที่เต็มไปด้วย raptor ตัวนั้นสวยวะ ตัวนั้นสวยมาก ตัววะ แต่เลเวลน้อยมากเดี๋ยว เจ้าเล็งข้าอย่างนั้นเหรอนี่ไง นี่ไง เฮ้ยค้างเดี๋ยว ไม่นะ อย่านะโอเคผมว่าจะหลุดซะแล้ว โอเคตายฮะเจ้าก็จะเอาอย่างนั้นเหรอ เจ้าเห็นสภาพเพื่อนของเจ้าไหมเจ้าก็ด้วยอย่างนั้นเหรอแทนที่จะหนีไปอะนะ ตายไปซะให้หมด เดี๋ยวมันจะขึ้นได้บอกว่าเนี่ยโคตรชันเลย เอ้ย มันจะขึ้นไม่ได้วะ เราหาทางใหม่ก่อนโอเคเจอทางละ ทางที่ดีก็คือ ทางลาดยาง โว้วแล้วเจอกับ T-Rex เลยดีกว่าตัวนี้กำลังทะเลาะกับเจ้าสเตโกซอรัสแล้วเลเวล26เองโคตรกรวกตบทีเดียวตายเลยมั้งเนี่ย โอ้สองทีว่ะ โอเคตาย แล้วตรงหน้านั้นคาโน่เอาล่ะขออนุญาตตบ ข้างบนนั้นนะข้าเคยเห็นเจ้าอยู่ มันจะมีตัว T-Rex หรือเปล่าวะ โอเควันนี้เหมือนจะไม่มานะ เอาล่ะแล้วแก๊งสเตโกตรงนี้ก่อนเลยเรายังไม่เคยวัดกับสเตเลย โอ้ยตบวืดไปหนึ่งโอ้ยตายเถอะเกาะมันแรงมากตัวนี้ เกาะมันหนานิดนึงอะนะ เออตัวนี้ได้อยู่ จับเป็นตัวตัว เออ เออ หมดตีเฮ้ย ไอ้เจ้าเจนนี่ข้าไม่ได้รับเชิญเจ้าแม้แต่นิดเลยนะ เอาละมันทะเลาะกับใครอ่ะข้าช่วยเจ้าเองใคร ขอบใจข้าซะสิอุ้ยเลือดมันอาบโชกเลยอ่ะ ดีนะข้าเห็นทัน โอ้แล้วตัวนี้เป็นเจ้าเครนโทอ่ะเราจะสู้ได้ป่าวะลองปะลองเลยรออะไรอ่ะ โอ้สะท้อนมาที่แรงอยู่นะ โอ้สะท้อนมา700เลยหุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสะท้อนแรงเกินไปข้าลดมา 50% แล้วไปละเจอกันเคนโทโอเคเหมือนจะไม่มีอะไรสู้เราได้แล้วแหละ เอาละเราขอปิดใช้ด้วยกับโอ้ย อะไรอะ เอ้า มาชนแล้วหนีอย่างนี้มันไม่สวยนะ เออ มึงจะหนีไปไหนกลัว เอามันไอหมี เออทำซ่าหรอ อยู่เป็นหมู่ละซ่าเอาล่ะตรงนั้นมี alpha raptor เราปิดท้ายด้วยกับการ kill มาแล้วแล้วกัน อัด damage ไปอีก สักหน่อย เลือดอยู่ที่ 4,000 เราจะสู้มันได้หรือไม่อ่ะลองเลย let's go เออ ตบไป โอ้ยมันกัดน้องแบ็คเลยอ่ะเออ เอาแหละเราจะพยายามสู้ เอาแหละคลิกขวาตบหน้าตบหน้ามันไป ไหวไหมเนี่ยไหวไหม ไหวไหมก่อนเนี่ย ถ้ามันไม่ตายเราก็ตายอ่ะเออโอเค เราก็พอสู้กับ raptor ได้อยู่นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ให้ตายเถอะศึกมันอาจจะ ไม่เป็นดังใจสักนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเจอตัวโหดสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมกับเกม ARK Survival Evolved นะก็ฝากช่องนี้นะไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะสำหรับวันอาจารย์เจน มารุมกินโต๊ะอะไรเนี่ย เอาล่ะกินนั่นได้อย่ามากินกู เจ้านี่มันไม่เข็ดไม่หลาบ เออตายไปซะโอเคชอบมาขัดขวางการปิดคลิปของฉันจริงๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แหละนะก็ก่อนไปก็กด sub กดไลค์นิดนึงนะกดกระดิ่งด้วยก็ดีจะได้ไม่พลาดนะการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปเข้าไปนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้แหละ See you again เจอกันใหม่ part หน้าไปละเจอกัน